สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลอีกเช่นเคยครับ อยู่ผมเหมือนเดิมฮะก๊อฟดูดีชาแนลแต่ในวันนี้เนี่ย เมื่อวานผมบอกว่าผมจะพักใช่ไหมแต่ว่าคือสายเลือดผมมันเป็นเกมเมอร์ไง ผมก็เลยแบบต้องออกมา cast เกมเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ตอนนี้กำลัง ติดกระแสลมบนเลยก็ว่าได้นะครับ กับเกม Tom and Jerry นั่นเองครับ แมวกับหนูร่าเริงของเรา ก็ในวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเป็นหนูแล้วกันนะ เป็น Survivor นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเกมนี้นะคล้ายๆกับ Identity V กับ Dead by ผมไม่เข้าใจว่ามันมันเหมือนตรงไหนเว้ย มันเป็นแบบมันไม่ใช่ สาม ดี อ่ะ มันเป็น ทู ดี กึ่งๆ สาม ดี แบบฉากแนวตั้งอ่ะ เออ มันไม่ใช่แบบเหมือน Iden ที่แบบว่า ฉาก สาม ดี หรืออะไรงี้นะครับ โอเค ภารกิจของเรานะครับ ก็คือ ภารกิจของเราก็คือเราจะต้อง เอาชีสนะครับ กลับเข้าไปที่รังของเราให้ได้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเอ๊ะมันมีเมาส์ เพราะว่าผมเล่นในโปรแกรมจำลองนั่นเองครับ นะ ผมเล่นในโปรแกรม BlueStack นะครับผม อ่าผมสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะ แต่ว่า ผมมีเอ้ย อันนี้เท่ว่ะ แต่อันนี้น่ารัก อืม น่ารัก เอานี้แหละ ไป skin ผมก็มีนะ skin skin เริ่มต้น <laughs> โอเค ผมว่าถ้าเล่นไปนานๆน่าจะ น่าจะได้อยู่ เอาวงอาวุธเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ คล้ายๆ perk อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ skill ติดตัว เมื่อใช้ item โจมตีแมวจะลดความเร็วของแมวชั่วขณะ เลเวลสอง ความดิ้นหลุดออกจากมือแมวเร็วขึ้นนะครับ เลเวลสามจะสามารถทำลายกำแพง ได้ อ่า เร็วขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเค พร้อมครับผมอีกสามวินาทีไปเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่า ชอบเกมนี้หรือเปล่านะฮะ ส่วนตัวแล้วผมก็โอเคนะ ภาพมันก็น่ารักดี เอ้ยมันมีประกวดดาวเด่นด้วยเนี่ยโคตรเท่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แบบนี้ หลอกล่อให้คนซื้อ แน่ๆเลยครับ เขาบอกให้เรา ไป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 
The cat is on site.
ไปสำรวจนะฮะ โอเค เอาผมขยับไม่ได้เนี่ย
Come chase me if you dare, kitty.
ผมตั้ง เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขยับไม่ได้ไหม ผมขยับไม่ได้ทุกคน ผมขยับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยกู เออแล้วกู ชิบหายแล้วผมไปตั้งปุ่มมั่วเดี๋ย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 ว แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยตานี้กู เออ เดี๋ยวผมขออนุญาต
Move out and grab the cheese.
ตั้งการทำงานปุ่มก่อน ปุ่มอันนี้ดีกว่าโอเค โอเคได้แล้วได้แล้ว เราต้องออกไปครับผมเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนเราในการ เอาชีสนั่นเอง ไปก๊อปโดด โดดดึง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 ไปเลย เราน่าจะเจอชีสแล้วปะ ปิดประตูก่อนครับ ไป เหมือนมีคนเปิดประตูมาแมวหรือเปล่า แมวหรือเปล่าแมวหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวนะ โอเค ไปฮะเจอแล้วห้องครัวตรงนี้ ไหนรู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 ฉันต้องการรู ดันไปดันไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เราต้องบวกไอ้นี้ด้วยนะครับ บวกไอ้นี้อ่าบวก skill มันมีให้ up skill ด้วยอย่างเจ๋ง มามามาเร็วเร็วช่วยกันตอนนี้แมวอยู่ข้างล่างครับทุกคน ช่วยกันดันเร็ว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  ดีดีมากดีมาก ดีมาก เสร็จแล้วอีกหนึ่งด้านซ้ายฮะเราต้องไปดู
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
ด้านซ้ายว่ามีหรือเปล่าครับเฮ้ยโอเคตอนนี้เหลืออีกสองชิ้นหรือเปล่า ไม่ใช่เหลือเยอะเลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เหลือเยอะเลย นี่ไงชีสชีสอยู่แถวนี้ อ่าชีสอยู่ข้างบน เอ้ยล่วง ไปไงวะเอ้ย เอ้าแมวแมวมันวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ครับ มีชีสอยู่ตรงนี้นี่ไง รูรูข้างบน รูมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่เราจะเอารูนี้ก่อนนะครับ ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่า อย่ามาทำแบบนี้พี่ไม่ชอบ นะครับ เอ่ออันนี้ครับแล้วก็ไอตัวนี้คืออะไร ไอตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ทำไมอ่ะผักทำไมผักไม่ได้อ่ะ งงจังเลย อ๋อโอเค
Cheese through.
ไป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  ผมว่าเอ่อเล่นง่ายอยู่เล่นง่ายอยู่ จัดไป มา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 ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อือ อือ ขว้างมัน สวย สวยดี ขว้างไป เยี่ยม เยี่ยมดี <laughs> ตีหัวแตก หัวแตกไป ระเบิดตูม สวย โอเค เกมแรกชนะครับผม โอเคฮะสำหรับ Tom and Jerry อาจวันนี้อาจจะเล่นเด๋อๆด่าๆหน่อยนะ เพราะว่า คือครั้งแรกครับผม ครั้งแรกก็จะเอ๋ออย่างนี้แหละฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันครับผมกับเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปลองฝึกเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ เข้ามารับชมนะครับ ไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ